มีคำถามจากผู้คนมากมายครับว่า ห้างเปิดได้ แต่ทำไมโรงเรียนเปิดไม่ได้ มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง ชื่อว่าหนุ่มบ้านไกล ได้ให้เหตุผลเกี่ยวกับว่าทำไมห้างเปิดได้ โรงเรียนเปิดไม่ได้ โดยเขาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โพสต์นี้ถูกใจชาวเน็ตเป็นอย่างมากทำให้เกิดการแชร์ไปอย่างกว้างขวางผู้ใช้ Facebook รายนี้ได้ให้เหตุผลว่าทำไมห้างเปิดได้ แต่โรงเรียนเปิดไม่ได้ เหตุผลข้อที่ 1 ก็คือ คนที่ไปห้างนั้นไม่ได้ไปพร้อมกันทั้งหมด บางคนไป 11 โมง บางคนไปบ่ายโมง บางคนไปบ่าย 3 โมง แต่นักเรียนไปพร้อมกันทั้งหมด เหตุผลข้อที่ 2 คือ คนที่ไปห้างไม่ได้ไปทั้งวัน บางคนไป 4 ชั่วโมง บางคนไป 3 ชั่วโมง บางคนไปครึ่งวัน บางคนไปทำธุระเสร็จแล้วก็กลับบ้าน แต่นักเรียน
ไปโรงเรียนไปเรียนทั้งวัน
เหตุผลข้อที่ 3 คือ คนที่ไปห้างส่วนใหญ่ไม่รู้จักกัน โอกาสใกล้ชิดกันก็มีน้อย แต่นักเรียนส่วนใหญ่ไปโรงเรียนจะรู้จักกัน โอกาสใกล้ชิดกันมีมากขึ้น โอกาสเสี่ยงต่อโควิดก็มีมากขึ้น เหตุผลข้อที่ 4 ข้อนี้สำคัญมาก คนที่ไปห้างส่วนใหญ่จะเป็นคนโต ซึ่งมีวุฒิภาวะในการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แต่ถ้ามีเด็กไปด้วย ก็จะมีผู้ปกครองดูแลเสมอ แต่นักเรียนยิ่งถ้าเป็นนักเรียนอนุบาลแล้ว การดูแลตัวเองวุฒิภาวะก็แทบจะไม่มีโอกาสเสี่ยงต่อโควิดก็มีสูงมาก เหตุผลข้อที่ 5 คือ ห้างและโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ต่างกัน ห้างมีวัตถุประสงค์ผลประกอบการผลกำไรสนองความต้องการกับลูกค้า แต่โรงเรียนมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความเจริญก้าวหน้าให้แก่นักเรียน รับสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองรักมากกว่าชีวิตมาดูแล เพราะฉะนั้นหากยังไม่มั่นใจในความปลอดภัย โรงเรียนจะไม่นำเด็กๆมาเสี่ยงเด็ดขาด